ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimi the tarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะ ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ ขอโทษทีนะคะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้ค่ะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ในรายละเอียดคลิปจะมีของทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน สิบห้า วันนี้ดวงของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยค่ะสำหรับดวงความรักของคนโสดนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอเช็คพลังงานในอดีตของคุณก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาพบเจออะไรสำหรับคนโสดนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ดวงความรักเหมือนกับว่าเพิ่งตัดใจจากใครมานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะคะ บางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่สร้างฐานะมาด้วยตัวเองค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนนี้นะคะ เคยเจ้าชู้นะคะ หรือว่ามีใครหลายคน มีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปค่ะ พูดง่ายๆว่ามีตัวเลือกนั่นเองนะคะพอคุณรู้คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นตัวเลือกของใครนะคะ อยากจะเป็นคนที่คู่ควรกับความรักที่ดีอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะถอยออกมาเดินออกมาจากคนนี้นะคะ ขอดูพลังงานปัจจุบันกันบ้างค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องราวความรักของคุณตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าชาวราศีกุมภ์อะค่ะค่อนข้างจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ตัวคุณเองเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะ ดูเหมือนว่ามีสองกรณีนะคะ สำหรับใครที่ได้พบเจอใครบางคนแล้ว ตัวคุณเองรู้สึกว่า เออ ต้องเป็นแบบนี้สิ ความรักมันจะต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าจะต้องเจอคนดีแบบนี้สิ มันถึงจะคู่ควรกับเราแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าคุณได้ดีใจนะคะ ที่ได้พบเจอคนดีๆสักทีอะค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้พบเจอใครนะคะ พลังงานตอนนี้เหมือนกับว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะเลือกคัดเลือกคนที่ดีอะค่ะ คุณไม่อยากจะพบรักทางไกลอีกแล้วนะคะ อยากจะพบเจอคนที่อยู่ใกล้กัน สามารถไปไหนมาไหนด้วยกันได้ สามารถพบเจอกันได้โดยง่ายค่ะ แล้วก็อยากจะมีความรักที่มันมีความเข้าใจกัน ไม่ใช่ความรักที่มีแต่ความขัดแย้งนะคะ มาดูกันบ้างค่ะว่าแล้วความรักใน สิบห้า วันนี้ของชาวราศีกุมภ์จะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความรักใน สิบห้า วันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณนะคะ ค่อนข้างจะ balance ความรักได้ดีนะคะ ตัวคุณเองไม่ได้ใส่ความพยายามอะไรมากแล้วนะคะ เรื่องในเรื่องราวของความรักอะค่ะ คุณดูเป็นผู้สังเกตการณ์มากกว่า ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ คุณก็จะคอยจับตาดูพฤติกรรมของเขา โดยไม่ได้ จับผิดหรือว่าไม่ได้ตัดสินอะไรนะคะ แค่เฝ้ามองดูอยู่เฉยๆอะค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรไหม ว่า สิบห้า วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สำหรับความรักใน สิบห้า วันนี้นะคะ บางคนเนี่ยเจ็บหนักมากๆพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอะค่ะ ตัวคุณเองได้พยายามที่จะเดินออกมานะคะ พยายามจะ move on หรือว่าตัดใจจากคนเดิมๆนะคะ บางคนก็มีคนเดิมๆนะคะ พยายามที่จะเข้ามาพูดคุย เข้ามาง้องอนขอคืนดีแบบนี้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าเหมือนเขาอยากให้ชาวราศีกุมภ์อะค่ะ เป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะ เวลาจะรักใครหรือว่าเลือกรักใครสักคนนะคะ อยากจะให้มองที่ความมั่นคงด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินนะคะ แต่ว่าให้ลองมองด้วยว่าถ้าเราเลือกคนนี้เราจะมีความรักที่มั่นคงหรือว่าคบกันไปได้ยาวนานไหมอะค่ะ บางคนนะคะยังไม่ได้รู้จักกันดีด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองก็ ปักใจแล้วว่าจะรักคนนี้แล้วก็ เหมือนเลือกเขาอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็กลับกลายเป็นรักสามเศร้าหรือว่าเป็นความรักที่ จะต้องมีตัวละครเข้ามาเพิ่มอะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกตอนนี้ก็คืออยากให้คุณนะคะรักตัวเองมากขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็อยากให้คัดเลือกคนให้ดีมากขึ้นค่ะ เพื่อนคุณช่วยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เลือกคนที่เข้ามาในชีวิต ด้วยตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ลองให้เพื่อนคนที่ประสบความสำเร็จในความรักแล้วก็มีความรักที่ดีอะค่ะ ช่วยเราในการสแกนคนหรือว่าช่วยเราในการ ให้มุมมองที่ดีเกี่ยวกับความรักอะค่ะ ลองพูดคุยกับเขาดูนะคะ แล้วเราจะมีมุมมองที่ดีหรือว่าทัศนคติที่ดีขึ้นค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อืม ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองพยายามจะปิดกั้นคนเก่าๆนะคะ แต่การปิดกั้นเนี่ยเหมือนกับว่า มันทำด้วยความกลัวหรือว่าคือเราปิดใจอะค่ะ เราไม่อยากที่จะพูดคุยอีก เพราะเราอาจจะกลัวเจ็บแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วตัวคุณยัง move on ไม่ได้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องปิดกั้นเขาก็ได้นะคะ มันเป็นเพื่อนกันได้ เป็นมิตรภาพกันได้อะค่ะ ความรักมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่จำเป็นต้องที่ว่าถ้าเป็นคนรักไม่ได้ก็คือพูดกันไม่ได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะ hurt อยู่เจ็บอยู่อะค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูแลรักษาแผลตัวเองไป ถ้าเมื่อไหร่เราดีขึ้นแล้วอะค่ะ ตอนนั้นค่อยพูดคุยกันในอนาคตหรือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีให้แก่กันก็ได้ค่ะ ไพ่อยากบอกเพิ่มเติมอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความรักของคุณค่ะ ดูเหมือนว่าเขาอยากจะบอกอะค่ะว่าตอนนี้ตัวคุณเองนะคะยังไม่พร้อมที่จะเจอรักครั้งใหม่หรือว่ารักดีๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอะค่ะ ยังมีการมองโลกในแง่ร้ายอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ทำให้ความรักครั้งใหม่มันไม่สามารถที่จะก่อเกิดได้นะคะ เร็วๆนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆค่ะ เป็นคนต่างชาตินะคะ เราหรือว่า เจอกันผ่านทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ คนคนนี้เป็นคนแข็งๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะ เวลาจีบก็จีบแบบตรงๆนะคะ ไม่อ้อมค้อมหรือว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เขาจะรุกจีบเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรคะ มีความรักที่ดีหรือว่ามีความตั้งใจที่ดีที่จะรู้จักเราอะค่ะ คือไม่ได้เข้ามา แบบทำเพื่อที่จะทำร้ายเรานะคะ คนคนนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ได้พูดคุยกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ค่ะ มาดูกันนะคะว่าถ้าชาวราศีกุมภ์อะค่ะอยากจะประสบความสำเร็จในความรักไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง คือง่ายๆเลยนะคะ ตัวชาวราศีกุมเองอะค่ะ บางทีอะค่ะ คิดถึงอนาคตมากเกินไปนะคะ อยากจะให้ความรักเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในรูปแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะคะไม่สามารถที่จะพบเจอคนที่จริงใจได้ เพราะว่าตัวเราอะบล็อกไปแล้วว่าความรักจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ หรือคนที่เข้ามาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะค่ะ เราไม่ได้ใช้หัวใจอะค่ะ แต่เราใช้ตรรกะหรือว่าทัศนคติของเราที่มีอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้เราอะค่ะ ปิดกั้นคนเหล่านั้นที่คู่ควรหรือว่าคนดีๆที่จะเข้ามาได้อะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าอยากให้เราอะค่ะลองเปิดใจดูก่อนนะคะ ลอง ลองเรียนรู้ลองรู้จักกัน ถ้าไม่มั่นใจก็เป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าชัวร์ว่าใช่แล้ว ค่อยพัฒนากันไปเป็นแฟนหรือว่าคบหากันในอนาคตก็ได้นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ตั้งแต่เปิดมาค่ะ ดูเหมือนว่าปัญหาที่แท้จริงอะไม่ใช่อะไรที่ใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าเป็นทัศนคติของเราเองอะค่ะ ที่เราอาจจะไปปิดกั้นคนดีๆที่กำลังจะเข้ามาอยู่ ถ้าเกิดว่าอยากเจอคนดีๆก็ลองดูนะคะ ลองเปิดใจให้ใครหลายๆคนเข้ามาลองพูดคุยกันดูก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าชัวร์แล้วค่อยคบนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของคนโสดนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะสำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สิบห้า วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาความรักเจออะไรกันมาบ้างสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ดูเหมือนว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ดูเหมือนว่ามีการตัดสินใจที่แน่วแน่พอสมควรนะคะ ส่วนฝ่ายชายเองก็ดูเหมือนจะใช้อารมณ์เหมือนกันค่ะ จากสถานการณ์ที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ เหมือนคุณได้ยื่นคำขาดอะไรไปบางอย่าง แล้วเขาก็ตอบรับด้วยอารมณ์อะค่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันดูยังไม่มีการจากลาที่แน่ชัดนะคะ เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบนี้ค่ะ ขอเช็คพลังงานในปัจจุบันกันบ้างนะคะ ว่าความรักเป็นยังไง สำหรับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณทั้งคู่จะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะ เป็นช่วงที่กำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไป ตัวคุณเองนะคะ บางทีก็อยากจะคืนดีนะคะ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน แต่คุณก็ยังอยู่บนพื้นฐานที่ต้องมีความสุข ก็คือว่าถ้าจะพัฒนากันไปต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุข แต่ว่าถ้าพัฒนาแล้วมันไม่มีความสุขคุณก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองดีกว่าแบบนี้นะคะ หรือว่าไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆค่ะ ขอดูกันบ้างนะคะว่าใน สิบห้า วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง สิบห้า วันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นฝ่ายชายอะค่ะ ตอนนี้ตัวเขาเองนะคะ มีการคิดแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับอนาคตของเขานะคะ แล้วก็มีการคิดทบทวน มีการชั่งใจชั่งน้ำหนักอยู่อะค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อไป เหมือนกับว่า สิบห้า วันนี้อะค่ะ เป็นอะไรที่ยังไม่ได้พูดคุยหรือว่าหาข้อตกลงกันสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการที่ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็คิดทบทวนว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าความรักค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วความคิดความรู้สึกของแต่ละฝ่ายที่มีให้แก่กันจะเป็นยังไง ขอเริ่มที่ชาวราศีกุมภ์กันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวชาวราศีกุมภ์เองนะคะ ตัวคุณเริ่มอึดอัดแล้วนะคะ เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองค่ะว่าจะเอายังไงกันแน่นะคะ อยากได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ตัวคุณเองก็อยากจะพัฒนาไปกับเขานะคะ แต่ว่าดูเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ จะไม่ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจกันอยู่อะค่ะ มาดูอีกฝ่ายหนึ่งกันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะสำหรับตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่เสน่หาหรือว่าอยากจะอยู่ใกล้ อยากจะใกล้ชิด หรืออยากจะพูดคุยด้วยอะค่ะ เหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในพื้นฐานเดิมนะคะ เหมือนอยากเริ่มใหม่ทั้งหมด เอาเรื่องราวเก่าๆในอดีตทิ้งไปแบบนี้อะค่ะ สำหรับตัวเขานะคะ คิดว่าความรู้สึก หรือว่าความสัมพันธ์ของเขากับคุณน่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่เข้ากัน ยังปรับตัวเข้ากันไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพัฒนายากอะค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณกำลังพบเจออยู่ค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา หรือว่าอยากจะพูดคุยกับเขานะคะ ทั้งๆที่ คือตัวคุณเองไม่ได้แคร์แล้วอะค่ะว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง จะคบกันไปในระยะยาวไหม หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงไหม ตัวคุณเองแค่รู้สึกว่าขอพูดคุยกันอีกนิดนึงได้ไหม หรือว่าขอยื้อเวลาออกไปหน่อยได้หรือเปล่าอะค่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าความสัมพันธ์ที่มีใครหลายคน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างมีตัวเลือกนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ ดูเหมือนว่า ตัวคุณเองจะพยายามทำทุกอย่างนะคะ ให้สถานการณ์แบบนั้นมันจบลงไป เพราะคุณนะคะ รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่มันมีตัวเลือก หรือว่ามีใครเข้ามาหลายคน มันไม่สามารถนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน หรือว่ายาวนานได้นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะ ทำทุกอย่างให้มันจบลงเดี๋ยวนี้ เช่นว่า ตัดสินใจให้เขาเลือกใครสักคน หรือว่า ทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแค่ความสัมพันธ์ของคนสองคนให้ได้อะค่ะ ตัวคุณเองดูเหมือนจะพยายามที่จะเวิร์กกับเรื่องนี้นะคะ ใน สิบห้า วันนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรไหมเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คือต่างฝ่ายก็ต่างอยู่ในจุดที่ดีนะคะ แต่ว่ามันมี ข้อบกพร่องหรือว่าข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือไม่พูดคุยกัน แล้วก็ไม่พัฒนาความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างคิดว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่มันดีแล้ว เช่นว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนละพื้นที่หรือว่าอยู่คนละตำแหน่ง อาจจะเป็นในเรื่องการงานหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ จะเป็นสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าชีวิตของตัวเองดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องปรับตัว หรือว่าไม่ได้อยากปรับตัวเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง แค่เราอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต แต่ไม่ได้พยายามที่จะปรับเข้าตัวเข้าหากันนะคะ ให้พูดง่ายๆนะคะ ถ้าอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้หรือว่าความสัมพันธ์นี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าอยากให้คุณคิดทบทวนดูดีๆค่ะว่าที่ผ่านมาค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไงกันแน่ หรือว่าจริงๆแล้ว อุปสรรคมันคืออะไรกันแน่ค่ะ ตัวคุณเองอยากให้ยอมรับความจริงนะคะ ตัวคุณเองจะได้ไม่ต้องเจ็บอะไรมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหลอกตัวเองอะค่ะว่า จริงๆแล้วปัญหาที่แท้จริงเรามองข้ามมันไป มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะไปถึงจุดจบหรือว่าทำให้เราได้พบกับความเสียใจก็ได้นะคะ ลองคิดทบทวนดีๆ อย่าหลอกตัวเองค่ะ แล้วก็เผชิญหน้ากับความจริงนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ หาทางออกที่ถูกต้อง แล้วก็หาทางออกที่ทำให้คุณได้พบกับความสุขได้นะคะ ลองดูค่ะ ชาวราศีกุมภ์ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคุณใน สิบห้า วันนี้ค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ มิมี่ก็จะดูแลทุกคนเองนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดวงความรักของพวกคุณค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ